มื้อนี้ลุ้นบ่ได้มาผู้เดียวนะครับผมมาทั้งทีมงานมาทั้งองค์กรเลยบ่ว่าสิเป็นทีมขุดทีม support ทีมขุดทีมหลังบ้านมาครบครับร่มรื่นมากเลย
ก็จะมี
ความพิเศษของคลองนะผมก็คือการกระจายน้ำให้ทั่วพื้นที่ ตอนนี้อาจารย์แทบจะไม่รดน้ำแล้วมั้งนี่ ริมคลองต้นกล้วยไม่ต้องรดแล้วเนาะ
ต้นกล้วยไม่ต้องรดเลย
รดแค่โซนข้างบน
ใช่ก็พวก
พวกมังคุด
มังคุดเงาะ
เงาะ
แล้ว
อันนี้คือสุดยอดแล้วนะครับ ของการเริ่มต้นเห็ดโคกหนองนา
ของพืช ทุกคน
กล้วยนี่อย่าผาดเลย
ได้น้ำทางนั้นเลย
<laughs> 2 ปีครับ ปีใหญ่พร้อม
ได้เลย โอ
ปู๊ด้สมบูรณ์ครับ กล้วย2ปีครับผมถ้าเป็นกล้วยที่หลายกว่านี้ก็สิเป็นกล้วยพันปี
มันมี
เนี่ยผลผลิตที่ได้จากการปลูกกล้วยนะครับ ทุกส่วนของเขาสามารถใช้งานได้หมดเลย ผลผลิตนะครับผมที่ได้จากการเฮ็ดเกษตร แบบผสมผสานมีทุกอย่าง นะครับผมที่เราสามารถกินได้กินทุกอย่างที่มี กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนี่นะครับผมเขาจึงว่าปลูกไม้ไว้กินไว้ใส่นะครับผม
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนาในพื้นที่1ไร่นี่ก็เป็นการติดตามผลงานนะครับผมพาทีมงานมายางมาเลาะมาเบิงสวน แต่ละคนก็ได้ไอเดียจากสวนนี้ อยู่ในช่วงของการติดตามผลงานนะครับผมหรือว่าบริการหลังการขายจากทีมงานชูโชคทวีทรัพย์ครับมื้อนี้ลุ้นบ่ได้มาผู้เดียวนะครับผมมาทั้งทีมงานมาทั้งองค์กรเลยบ่ว่าสิเป็นทีมขุดทีม support ทีมขุดทีมหลังบ้านมาครบครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชบ้านเฮานี่นะครับผม คลิปนี้มาทั้งเยี่ยมชม มาทั้งเยี่ยมสวนแล้วก็มาเป็นลูกค้าของเพิ่นเพราะว่าเฮามาเซารีสอร์ทเพิ่นทั้งหมดตั้ง4หลังนะครับผมแล้วก็มาเบิ่งว่าทีมงานเรามาขุดไว้2ปีผ่านไปมีอะไรเติบโตมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ อยู่กับอาจารย์อ๋อยครับผมคือเก่าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ มาเยี่ยมชมสวนนะครับมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
พาทีมงานมาดูเลยว่าผลผลิตมีอีหยังเฮาสิห่อกลับบ้านได้แน่
ได้เลย
แฮ่บ่แม่น
<laughs> ขอบคุณที่มาเป็นลูกค้าด้วยขอบคุณค่ะ
นะครับผม <laughs> มาติดตามงานเฮานะครับผมเรามาทุกปีเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
แปลงนี้มาทุกปีเพราะว่า happy ทุกครั้งที่มาเราแปลงอื่นกับมาทุกปีคือกันแต่อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปฉบับเต็มแบบนี้นะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่มาติดตามผลงานนะผมว่า1ไร่ที่เราขุดนี่ใช้งบกี่บาทนะอาจารย์ตอนนั้น
ค่ะ
จำได้ไหม
ไม่ค่อยได้แต่คิดถูกคิดราคากันเอง
น่าจะ 20,000หรือเปล่าแม่นบ่
ได้หน่อยนิดนิด
1ไร่งบประมาณ
ค่ะ
20,000 บาทสำหรับการขุดโคกหนองนาแบบนี้นะครับผมนี่แต่ว่าบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้1ไร่จัดเต็มมากๆเลย
ค่ะ นี่นี่
อาจารย์ครับพาผมเดินหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
พาไปดูอะไรบ้างมีการปลูกมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เนาะไปเบิ่งกัน คลิปอินเสิร์ตหลายแห่งนะครับผมเพราะว่าเฮาเดินพาทีมงานเฮายางเลาะมาเบิดแล้วจ้องไว้เบิดแล้วว่ากล้วยเครือใดมันใหญ่พ่อสิห่อกลับบ้านได้ปลาตัวใดพ่อจะเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านได้ ป้าอาจารย์เราไปเดินไปดูกันครับ
โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นอะไรนะบักซีดาเหรอโอ้ค่ะ
บักซีดา กินได้ปะครับนี่
ได้ค่ะได้ก็จะเป็น
โอ้ยโอ้โหนะผมเห็นละหน่วยหนึ่งผมบิดก่อนเลย
อันนั้นเอาเป็นไส้มันต้องมันโดนใช่ค่ะ
2 ปีบ่ครับอาจารย์นี่ ต้นใหญ่มากถ้าไม่อาจารย์ปล่อยต้นสูงจัง
ไม่ได้ตัดยอดใช่ไหม ก็คือถ้าตัดแต่งเขาก็จะน่าอันนี้จะน่าจะมีโดนแมงวันทองแล้วก็จะมี
โอ้ พี่น้อง คลิปอุ้ยมันเป็นไส้แดง
มะละ ใช่ไส้ชมพูแต่ยังทานไม่ได้
แต่กินไม่ได้นะครับนอนกินหมดแล้ว
นะคะกินไม่ได้ ใช่เพราะเราไม่ได้ฉีดยา
ปลอดสาร 100% ครับพี่น้องทั้งหมดทั้งแมงทั้งหนอน
ปล่อย ทำอันนี้เขาเรียกทำบุญให้ แมลงวันทองแล้วเราก็ไปแทะแทะเราเป็นทานเราก็ได้ทานจากเขา <laughs> แม่ชีท่านบอกแม่ชีท่านมาบอกไม่เป็นไรทำบุญให้เขาแล้วเราก็ไปได้ทานของเขาเราก็เหลือเหลือมา
เท่ากันได้ทำได้ทางเขา
นะคะใช่ก็มะละกอ
ต้นบักฮุง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ2 ปีนะครับเนาะ ป
2 ปี
ลูกของหลายอย่างแห้งมีแต่อันงามๆผมคิดว่าน่าจะ2
อ่าค่ะก็จะมีบัว
ปีนะ
2 ปีน่าจะนะพอดี
ประมาณ 2 ปีนิดๆมันประมาณกรกฎา
อันนี้นะตอนนั้นมากรกฎา
ผมจำไม่ผิดอยู่กรกฎา
กรกฎาสิงหาก็เริ่มเสร็จน่าจะเริ่มเสร็จกรกฎาลงใช่ไหมสิงหา
แมน
ค่ะ
สภาพตรงนี้มีอีหยังเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยหนึ่งคลองตื้นลงไหมครับอาจารย์ตอนนี้เด็กลงไปอยู่ประมาณไหน
เพราะว่า เด็กถ้าเด็กตัวเล็กก็จะก็
เอวเขาอ๋อพอดีพอดีพอดีกับการเล่นน้ำ
เอวค่ะก็น่าจะพอดีพอดี ไม่ใช่ค่ะไม่ลึกเท่าเพราะตอนนั้นเราขุดน่าจะประมาณเมตรนิดนิดเมตรครึ่ง
ผมขุดเมตร 50
เมตร50
เมตร 50ก็ประมาณอกผม
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็กว้าง
ก็ตอนนี้ก็เลยเอวก็ตื้นลงไปหน่อยนึง
อ่าค่ะ
นี่แหละครับเขาจังว่าเขาให้เขาขุดลงไว้เลือกในจักหน่อยไม่ใช่ว่าอยากได้คลองลึกเมตรหนึ่งให้ขุดเมตรหนึ่ง
เด็กๆค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากได้คลองลึกเมตรหนึ่งให้ขุดสักเมตร 20เมตร 30พอมันตื้นลงไปมันจะได้
อ่าฮะ
พอดีกับที่เราต้องการ
อือฮึค่ะ
ร่มรื่นมากเลย
ก็จะมี
ความพิเศษของคลองนะผมก็คือการกระจายน้ำให้ทั่วพื้นที่ตอนนี้อาจารย์แทบจะไม่รดน้ำแล้วมั้งนี่ ริมคลองต้นกล้วยไม่ต้องรดแล้วเนาะ
ต้นกล้วยไม่ต้องรดเลย
รดแค่ส่วนข้างบน
ใช่ก็พวก
พวกมังคุด
มังคุดเงาะ
เงาะ
แล้วก็มีมะเขือ
อันนี้
แล้วก็มีฝรั่ง
ตรงกลางจะเป็นไม้ผลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม้ผล
ด้านข้างแล้วก็ปลูกแซมกันกับผักนี่
ก็ห่างๆแล้วก็พุทรา
ซุ่มใบกะเพรา
พุทราพุทรานมสด
มีพุทรานมสดด้วยนี่
พุทรานมสด
ปีที่แล้วผมมาเยี่ยมชม
อือฮึ ค่ะ
ได้กินด้วย
ได้ลูก <laughs>
แต่
เดี๋ยว
ฤดูนี้เรามาผิดช่วง
ต้องมาอีกทีหนึ่งช่วง
<laughs>
พฤศจิกาธันวา
อ่าฮะ
พฤศจิกาธันวานะคะก็จะได้โตนี่หนึ่งพุทรานมสด
ครับ
นะคะ
อาจารย์ครับ สำหรับพื้นที่ไร่หนึ่งสมมุติว่าอาจารย์มีที่แค่ไร่เดียวเนี่ยแค่นี้นะสมมุติว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวอื่นไม่นับ สมมุติว่าอาจารย์มีที่แค่ไร่เดียวเนี่ย สำหรับการเห็ดคนคนหนึ่งไหวบ่
หนึ่งคนที่หมายถึงถ้าเรา
เจ้าของสวนเองเนี่ย
จะทำแล้วจะลงทุน
แบบบ่จ้างเขาเนี่ย แบบลงทุนขุดแล้วก็ดูแลไหวบ่ สำหรับพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งสำนี้
ลงทุนหมายถึงเราลงทุนขุดให้รถมาขุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ลงทุนขุด แม่น กับเงิน20,000 นี่พอหาได้บ่
ไหว ยังไหวนะ
พอได้อยู่เนาะ
พอได้แล้วก็มันเขาเรียกอะไรมันต่อยอดได้
ครับ
อย่างน้อยที่บางคนนะก็จะมีแรงขุดเองแต่จะนานในสภาพที่บางทีเนาะเรา
อ่า
มันก็ได้เนาะแต่มันจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรสัก
ครับ
เยอะหรือเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราปุ๊บถ้าเรามีทุนนะ
ครับ ครับ ครับผม
นั้นเราไม่ว่ากันว่ามีทุนหรือไม่มีทุนถ้ามีทุนเนี่ย
ครับ
มันก็เหมาะเลยแล้วมันจะเร็วแล้วเราได้ปลูกเร็วทำเร็วได้ลงเร็ว
ได้ปลูกเร็ว ครับ
นะคะเพราะว่าพอทำไปปุ๊บได้ลงแล้วมะเขือพริกนะคะกล้วยก็ลงอะไรทุกอย่างก็ลงมันก็เลยโตอย่างเงี้ย
อ่า
นะคะแต่ถ้าทำเองก็ได้ถ้ามี
ถ้าขุดเอง โหร่องหนึ่งเนาะ
แรงคน
อาจารย์ก็ขุดสมมุติจ้างรถขุด3 วันเสร็จ
3 วันเสร็จค่ะ
มีน้ำเลี้ยงปลาได้แล้ว
ได้แล้ว
ถ้าเราขุดเองก็คือประหยัดเงินก็จริงแต่ว่าเรื่องเวลาเราไม่ได้
เรื่องเวลาด้วยแล้วก็บางทีก็อาจจะมันต้องมีการปรับแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้เยอะนะคะก็คิดพิจารณาดูนะคะว่าความพร้อมของแต่ละคนเนาะก็
ครับ เป็น